ประกันสุขภาพเหมาจ่ายต่อปี ห้า ล้านของหญิงวัย ยี่สิบสอง ปีเนื่องจากเกิดเดือนเมษา ตอนนี้ยังไม่ถึงเมษา อายุก็จะ ยี่สิบสอง ปีค่ะ ค่าห้องค่าอาหารค่าบริการพยาบาล สามพัน ถ้านอน ไอ ซี ยู จ่ายค่าห้องให้ตามจริงค่ะ ส่วน ส่วนค่าบริการทางการแพทย์ค่าบริการทางการพยาบาลค่าตรวจวินิจฉัยค่ายาค่าสารอาหารทางหลอดเลือดนะคะ จ่ายตามจริงค่ะ มีค่ายากลับบ้านต่อการนอนโรงพยาบาลแอดมิดหนึ่งครั้งนะคะ สองหมื่น บาท ค่าหมอที่มาดูอาการค่า ดี เอฟ หมอ สองพัน บาทต่อวัน ค่าห้องผ่าตัด ค่าแพทย์ทำศัลยกรรมที่ไม่เกี่ยวกับการเสริมสวยค่ะ เช่นผ่าตัดเต้านมนะคะค่าดมยาสลบ ค่าผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะ เช่นผ่าตัดเปลี่ยนไต หรือการผ่าตัดใหญ่ที่ไม่ต้องพักรักษาตัวในโรงพยาบาล เช่น ส่องกล้อง ผ่าตัดต้อกระจก ก็จะจ่ายให้ตามจริง สีชมพูเนี่ยเป็นส่วนของคนไข้ในกรณีนอนโรงพยาบาลค่ะส่วนของคนไข้นอกก็จะมีค่าบริการทางการแพทย์ ค่าตรวจวินิจฉัยที่เกิดขึ้นภายใน สามสิบ วันก่อนและหลังเข้ารักษาตัวเป็นผู้ป่วยในจ่ายให้ตามจริง เช่น คนไข้มีปัญหาเรื่องเต้านม แล้วก็จะต้องทำเพรสสแกน ตรวจวินิจฉัยเอ็กซเรย์ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ภายใน สามสิบ วันมีการนอนโรงพยาบาลเป็นคนไข้ในค่ะค่าเอ็กซเรย์ ค่าตรวจเลือด เอามาเบิกได้ค่ะ แล้วหลังจากที่รักษาตัวนอนโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะ หมอนัดมาดูอาการ ก็จะจ่ายให้ตามจริง ภายใน สามสิบ วันเบิกได้สองครั้งนะคะ อย่างเช่น คนไข้อะค่ะ ไปส่องกล้อง ส่องกล้องเนี่ยไม่ได้นอนโรงพยาบาลแต่เขาให้ถือว่าเป็นคนไข้นอนโรงพยาบาลค่ะ แล้วหมอก็นัดมาดูอาการหลังจากนั้นนะคะ ก็จะจ่ายให้ตามจริงค่ะ กรณีเกิดอุบัติเหตุ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก จ่ายให้ตามจริง หลังจากนอนโรงพยาบาล หมอนัดมาฟื้นฟูอาการ บางคนเกิดอุบัติเหตุ หมอนัดมาฟื้นฟูอาการก็เบิกได้ตามจริง สองครั้งต่อรอบปีกรมธรรม์ค่ะ ส่วนค่าล้างไตผ่านทางเส้นเลือด ค่ารังสีรักษา ค่าเคมีบำบัด ค่ารถพยาบาลฉุกเฉิน ค่าผ่าตัดเล็ก อย่างเช่นลอก ลอกต้อกระจกตา ลอกต้อเนื้อค่ะ ที่เป็นต้อเนื้อนะคะ ก็จะจ่ายให้ตามจริง ในส่วนนี้เป็นส่วนของคนไข้นอกนะคะ แล้วถ้ามีการป่วยด้วย หก โรคร้ายแรง เช่น หนึ่ง กล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันจากการขาดเลือด โรคหลอดเลือดสมองแตกหรืออุดตัน การผ่าตัดเส้นเลือดเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจ โรคมะเร็งระยะลุกลาม การผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะหรือปลูกถ่ายไขกระดูก การผ่าตัดเส้นเลือดแดงใหญ่เอออร์ตา หก โรคร้ายแรงนี้นะคะ จะเพิ่มวงเงินค่ารักษาให้เป็นปีละ สิบ ล้าน สี่ ปีกรมธรรม์ สิบ ล้านต่อโรค หก โรคก็เป็น หกสิบ ล้านนะคะ ก็เหมือนเพื่อนๆเนี่ยโหมีวงเงิน หกสิบ ล้านไว้คุ้มครองตัวเองเลยอะค่ะ ผลประโยชน์คุ้มครองชีวิตเพิ่มให้ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ในส่วนของชดเชยรายวันค่ะ นอนคืนแรกนะคะ จ่ายให้ หนึ่งพัน ถ้ามีค่ายากลับบ้านด้วย ก็กลายเป็น สองพัน บาท นอนหนึ่งคืนจ่าย สองพัน คืนต่อไปก็คืนละ หนึ่งพัน บาทนะคะ กรณีมีการวางยาสลบหรือฉีดยาชาเข้าไขสันหลัง จ่ายเพิ่มให้อีก ห้าพัน บาทค่ะ ถ้านอนโรงพยาบาลด้วย สิบสาม โรคร้ายแรง ก็เพิ่มให้อีก สองหมื่นห้าพัน คุ้มครองชีวิตให้ หนึ่งหมื่น กรณีตัวอย่างนะคะ เข้านอนโรงพยาบาลด้วย สิบสาม โรคร้ายแรง มีการวางยาสลบด้วย แล้วมีค่ายากลับบ้านด้วยเนี่ย นอนหนึ่งคืนก็รวมแล้วได้ทั้งหมด สามหมื่นสองพัน บาทค่ะ ในส่วนของโรคร้ายแรง สี่สิบ โรคนะคะ วงเงินคุ้มครองสูงสุดถ้าเจอระยะลุกลาม หนึ่งล้านบาท ถ้าเจอระยะแรกจ่ายให้ก่อน สี่แสน ค่ะ ถ้าหลังจากนั้นเจอระยะลุกลาม ก็จะจ่ายให้อีก หนึ่งล้าน รวมเป็น หนึ่งล้านสี่แสน นะคะ แต่ถ้าตรวจปุ๊บเจอระยะลุกลามเลย จ่ายให้เพียง หนึ่งโรคเท่านั้นนะคะ หนึ่งล้าน แล้วสัญญาเนี้ยก็จบไปสัญญาในส่วนของโรคร้ายแรงนี้นะคะ ตัวอย่างที่ให้ดูเนี่ย เบี้ยประกันก็อยู่ที่ปีละ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม บาทเท่านั้นเองค่ะ คุ้มครองเยอะแยะมากมายเลยนะคะ หลายสิบล้านเลยอะค่ะ ช่วงนี้นะคะ เบี้ยประกันนะคะ ลดราคาจาก สองแปดหนึ่งสามสาม นะคะ เหลือ สองหกสองสามหนึ่ง ได้รับสิทธิ์ส่วนลดของ Vitality นะคะ ถ้าปีต่อต่อไปอะค่ะ สามารถที่จะทำแต้มอะค่ะ ได้ตามเป้านะคะ ก็อาจจะได้ลดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ